บ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ ธนาคารไทยพาณิชย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะวันนี้เราได้โต๊ะกลมจริง
The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ
ๆ เลยเนาะ
เย
ใช่โต๊ะกลมเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้นะพี่หนูกำลังแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูเห็น
้
MV อันใหม่ล่าสุดได้ดูกันหรือยัง
จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าว
คือแล้วพอดูไปจนตลอด MV แล้วเก๋มาก ๆ เลยอ่ะเป็นน้องดัง
ค่ะ
พันกร แล้วก็มี Boyz II Men พี่แบบ
นี่ระดับโลกเลยนะ
อินตื่นเต้นอ่ะ นี่ต้องถือว่าเป็นแบบว่าปรากฏการณ์ใหม่เลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่น้องดัง
ค่ะ
พันกรของเราเนี่ยได้โกอินเตอร์ไปทำงานร่วมกันกับศิลปินระดับโลกเลย ถ้าเกิดเราย้อนกันไปนะคะคุณผู้ชมเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
น้องดัง พันกรของเรานี่ก็ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะ
18 ปีแล้วเหรอพี่ท็อป
18 ปีที่แล้ว หลังจากที่น้องดังนะคะมีผลงานชุดแรกออกมานี่ต้องบอกว่ายอดขายหลักล้านตลับเลย แต่ตลอดระยะเวลาหลังจากนั้นมา 18 ปี มีผลงานมาโดยตลอด
ค่ะ
มาจนปีนี้เนี่ยมาปะทะกันเลย
Boyz II Men
Boyz II Men นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ เพลงของเขานี่ฮอตฮิตติดชาร์ตยาวนานที่สุด
ตอนนี้นี่อยากถามน้องดังแล้วว่าทำยังไงถึงได้ไปร่วมงานกับ Boyz II Men ค่ะ
เออจริงด้วย
คุณขาต้องบอกว่าน้องดังเนี่ยเป็นแขก
ค่ะ
Exclusive ของรายการเรานะคะน่ารักแล้วมาออกรายการเราบ่อยที่สุดเลย แต่วันนี้ค่ะหลังจากที่เขาโกอินเตอร์โอ้โห คิวนี่ปับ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 เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ความที่เราใกล้ชิดค่ะ เราก็ถือเอาสิทธิพิเศษนะคะ
ค่ะ เขาอยากจะเชิญเข้ามา
ดิฉันมีหมายเลขโทรศัพท์พิเศษของเขางั้นบอกให้น้องๆเขาต่อสายถึงน้องดังเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แหม่มนะครับ พี่ท็อปนะครับ พี่หมิว แล้วก็พี่ปิ่นนะครับ แล้วก็แฟนๆชาว The Queen ราชินีโต๊ะกลมทุกคนด้วยนะครับ ดังครับ
มาแล้
สวัสดีค่ะน้องดัง
ว
วันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศรถตู้นะฮะ มาถ่ายกันถึงรถตู้เลย เพราะว่าวันนี้คิวค่อนข้างแน่นนะครับ วันนี้เราจะไปเยี่ยมสื่อนะฮะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ
ขอยิงคำถามเลยได้ไหมคะตื่นเต้นมากอยากรู้เป็นไงมายังไงทำไมโปรเจกต์นี้ถึงมาร่วมกันกับ
ได้ค่ะ
Boyz II Men ได้คะ
มันคงเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ ก็มีวันหนึ่งเพื่อนดังคือทีนะฮะ ก็โทรมาแล้วก็แบบชักชวนให้แบบเฮ้ยอยากทำงานกับ Boyz II Men หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็แบบเฮ้ยเอาสิก็น่าทำนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับของ Boyz II Men ตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็ทำแล้วก็เจอผู้จัดการเขาคุณทากุเนี่ยที่โรงแรมเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทย มีการคุยกันนะครับ คุยเรื่องดนตรีกันเขาก็จะ get ในสิ่งที่เราพูดเขาจะเข้าใจเรารู้สึกว่ามันได้เพราะเคมีมันได้ด้วย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นณจุดนั้น
แล้วการที่น้องดังนะคะได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินระดับโลกขนาดนี้เนี่ยวัฒนธรรมต่างกันนี่เป็นอุปสรรคอะไรไหมคะ
การทำงานนางมองว่ามันกับง่ายกว่าที่เราคิดไว้เพราะเขาค่อนข้างเป็นมืออาชีพค่อนข้างสูง แล้วก็เขาเป็นคนที่ nice แล้วก็ friendly มากค่ะ ส่วนตัวของนิสัยนะฮะ ถ้าเราจะร่วมงานกับใครสักคนหนึ่งนิสัยต้องเข้ากับเราได้อะฮะ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่พวกเราจะมาเนรมิตอาหารสไตล์โฮมเมด
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นพันช์ตะไคร้
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีนี่ Samsung Smart Oven ที่จะเนรมิตเมนูอร่อยง่ายได้สุขภาพเพื่อคนที่คุณรักค่ะ
เพียงแค่เรามีตะไคร้10 ต้นนะคะ แล้วเราก็ทุบให้พอแตกใส่ลงไปในชามแก้วน้ำต้มสุก3ถ้วยตวง อันนี้เราตวงมาแล้ว เราจะเทลงไปหมดเลย
แล้วไงต่อคะ
แค่นั้นเองนี่เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่พระเอกของเราค่ะ
Samsung Smart Oven ของเราเครื่องนี้นะคะ มีเมนูที่เอาไว้สำหรับน้ำพันช์ตะไคร้โดยเฉพาะเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มเมนูไทย หมุนไปที่ปุ่มเลขที่ 27 ค่ะ กดปุ่ม Start
ส่วนเรื่องของพลังงานและเวลาเนี่ยนะคะ เครื่องจะคำนวณให้เองค่ะ
อ๋อ
ติ้งแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
จากนั้นนะคะเราก็กรองให้เหลือแต่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็น้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
ขิงเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ
สนับสนุนโดย Samsung Smart Oven รุ่น Convection
เราก็ต้องมีการถอดรหัส Boyz II Men ก่อนว่า ดนตรีเขามักจะเป็นแบบไหน ถอดความเป็น Boyz II Men ออกมา แล้วก็เอาความเป็นดังเข้ามาใส่ด้วยเลย
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
What's happening? This is Nathan.
This is Sean.
And this is Wanya. We're Boyz II Men.
ย้อนเท้าความกลับไปอีกแล้วกันว่าคุยกันเสร็จปุ๊บก็หลังก็กลับมาทำ demo เลยนะก็เลือก A Full เป็นทั้งเพื่อนทั้งโปรดิวเซอร์ที่รู้ใจกัน เราก็ต้องมีการถอดรหัส Boyz II Men ก่อนว่า ดนตรีเขามักจะเป็นแบบไหน ถอดความเป็น Boyz II Men ออกมา แล้วก็เอาความเป็นดังเข้ามาใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดนตรีมันก็จะเจอกันตรงกลางระหว่าง Boyz II Men กับพันกรทำแล้วก็เราก็ส่งไปให้เขาเลยครับ
First heard the first demo, we were like, okay. We knew that it was just a demo, you know what I mean? We try our best as artists not to get demo-itis because we know that it's just to get the process, the recording and the production process started. So we're like, okay, this is pretty cool.
เขาก็ happy เขาไม่แก้งานเลยนะ
จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าว
When we heard the final version, after we sang our parts and we heard it, we was like, oh, he came, he stepped it up, he smashed off on us. So we really felt like it was going to be a collaboration that everybody would enjoy.
Forever, smiling forever, together forever. I can't hold it inside, know what I need. Just your love.
I think we all felt like this is cool. We've been in this for a long time. Been singing a long time, recorded a lot of records, and I think the one thing that we always unanimously become excited about is collaborations in different regions of the world. It just gives us, first of all, the confirmation that people are listening. And it's always nice to know that people still enjoy our music and have enjoyed our music. Not just
I'm a big fan since I was a little kid.
Thank you. Thank you.
How do you feel, Don? Right now, I'm singing with you,
Yeah,
with you guys. So Thank you so much.
that's right. No, thank you.
มากครับ
Thank you, because you're opening up a world to us too. You're showing us a country that we haven't gone too much, but they've enjoyed our music, and thanks to you, it's going to become even broader. So it's always exciting.
แล้วอยากจะทราบว่าอย่างโปรเจกต์เพลงรักอย่างเงี้ยมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้น้องดังแต่งเนื้อเพลงรักออกมาได้แบบรักหวานขนาดนี้คะ
คนที่เพียงแค่มองเท่านั้น เราก็รู้ว่าต้องเป็นคนคนนั้นด้วยหัวใจ เฮ้ยเราหันไปเจอคนคนหนึ่งแล้วแบบแค่มองกันแล้วมันรู้สึกว่าเออคนนี้แหละเป็นคนที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็น inspire มันก็คือเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเออเราเคยรู้สึกตรงนั้นมา ก็เลยอยากจะขอขอบคุณความรักที่มันทำให้คนเราได้เกิด moment นี้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ Queen's Tips Beautiful Living by แสนสิริขอแนะนำให้รู้จักกับ Philippe Starck ค่ะดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ ระดับโลกชาวฝรั่งเศส ที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบทั่วโลกเลยค่ะ
สไตล์การออกแบบของ Starck นะคะ เน้นนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ โดยเลือกวัสดุพื้นๆ อย่างเช่น หิน พลาสติก แก้ว อลูมิเนียม แล้วก็ผ้ากำมะหยี่ แต่ยังคงความหรูหราและสไตล์ที่โดดเด่นเอาไว้ค่ะ
และงานที่สร้างชื่อให้กับ Starck ที่สุดนะคะ นั่นก็คือเก้าอี้หลุย Ghost Chair ค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเก้าอี้หลุยที่มีความหรูหราสง่างามค่ะ
ขอบอกเลยนะคะว่าเก้าอี้ตัวนี้นี่ขายดิบขายดีมาก เรียกว่าขาย 1,000 ตัวต่อเดือนเลย และไม่ใช่แค่งานเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ Starck ยังมีผลงานการออกแบบโรงแรมและที่พักอาศัยทั่วโลกด้วย อย่างเช่นโรงแรมเพนินซูล่าที่ฮ่องกงและโรงแรมเดลาโนที่ไมอามี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่เราพูดถึง Philippe Starck กันในวันนี้นะคะ เพราะว่าผลงานการออกแบบอันโดดเด่นของเขามาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ กับโครงการคุณ by You Inspired by Starck นะคะ ซึ่งแสนสิริร่วมกับ U Design Studio ค่ะ บริษัทออกแบบและตกแต่งชื่อดังระดับโลกค่ะ คุณ by You Inspired by Starck คอนโดมิเนียม 27 ชั้นใจกลางทองหล่อ ออกแบบภายใต้แนวคิด Industrial Heritage ตกแต่งด้วยการ Mix and Match วัสดุหลาย ๆ ประเภทเข้าด้วยกันตามสไตล์ Starck ทำให้เกิดความแปลกใหม่และล้ำสมัย แต่ยังคงความหรูหราอยู่ พร้อมฟังก์ชันการใช้สอยภายในห้องที่ครบครัน และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ควรพลาดงานคุณ DNA Exploratorium by Bompas and Parr ค่ะ วันที่ 24-26 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ M Quartier ชั้น M บริเวณ Quartier Gallery ค่ะ
งานนี้แสนสิริได้เชิญนักออกแบบอีเวนต์ชื่อดังระดับโลกนะคะ มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ทุกๆ คนเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกครับสำหรับสาวคนนี้นะครับที่เราร่วมงานกันนะครับ
เขาหล่อมาก ดังนั้นการส่งอารมณ์ของปอยจึงง่ายมากค่ะ
โอ้โหฝันที่เป็นจริงของเจษฎาพร
สนับสนุนโดย ใหม่ Chevrolet Trailblazer
นี่เวลาเลือกต้นไม้นะลูกเลือกกระถางที่ดินไม่แฉะมาก
ไม่แฉะมากทำไมอะครับ
ถ้าแฉะมากเนี่ยแสดงว่ากระถางระบายน้ำไม่ดีรากอาจจะเน่าก็ได้หรือไม่ก็โคนเน่าไปเลยนี่ตรงนี้งามเดี๋ยวดูดินดูก้นกระถางสิลูก อย่างเงี้ยได้เลย
เย่
ชิดในเลยลูก
ไปเรียบร้อย
<laughs> บ้านสวย ต้นไม้เนี่ยนะลูกนะเดี๋ยวเราเอาพักไว้ใต้ร่มแล้วไม่ต้องรดน้ำเขาฝึกให้ต้นไม้อดทนถ้าเกิดเขาเฉาหน่อยนะเราก็รดน้ำไปนิดหน่อยพอ
นี่แม่ก็ฝึกรถตัวเองอยู่ด้วยสิเนี่ยเห็นไม่เติมน้ำมันมาตั้งหลายวันแล้ว
ต้องบอกว่ารถคันนี้เขาปรับปรุงใหม่เพื่อสมรรถนะที่ดีขึ้นโอ้โหประหยัดน้ำมันไปได้มากเลยลูกแถมลดมลพิษไอเสียด้วยนะ
โอ้ยดีขนาดนี้งั้นก็ขับไปส่งผมเที่ยวทุกวันเลยแล้วกันเนาะ
เอาค่าน้ำมันมา
เอามือลูกไปแทน
ลูกคนนี้นี่
ยังไม่ได้ฟังใช่ไหมคะว่าพระเอกนางเอกของมิวสิกวิดีโอเนี่ยคุณติ๊กเจษฎาพรกับน้องปอยตรีชฎาเนี่ยเขาพูดอะไรถึงน้องดังบ้างแล้วความรู้สึกที่เขามีที่ได้เล่นมิวสิกวิดีโอเรื่องนี้เป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าว
When I felt cold you were there. You held me so tight.
เป็นครั้งแรกครับสำหรับสาวคนนี้นะครับที่เราร่วมงานกันนะครับบังเอิญว่าได้มาจับคู่กันแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสร่วมงานแล้วก็วันนี้ครับฝันที่เป็นจริงของเจษฎาพร
ในเรื่องเนี่ยบังเอิญว่าต้องเล่นเป็นบทบาทของคนที่จะต้องมีการบอกลากับแฟนในเรื่องนะคะซึ่งพี่ติ๊กเนี่ย เขาหล่อมากดังนั้นการส่งอารมณ์ของปอยจึงง่ายมากค่ะ
โอ้โห
ถ้าปอยเล่นกับคนที่หล่อน้อยกว่านี้อาจจะยากนิดนึง
This is love. Together forever, smiling forever.
ในซีรีส์เพลงนี้เนี่ยครับผมรับบทเป็นก็ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งวันหนึ่งเนี่ยครับก็ไปเที่ยวบาร์นะครับแล้วก็เจอสาวคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานสาวเสิร์ฟอยู่ที่บาร์ครับแล้วก็รักกันแล้วก็วันหนึ่งผมก็จะต้องไปปฏิบัติภารกิจทางทหารก็เลยต้องจากเข้าไปจุดเริ่มต้นของดราม่าเนี่ยครับมันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยครับในการจากไป
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลับมา เราก็รู้สึกเสียใจมากๆแล้วก็เราก็พยายามจะสื่อสารกับเขาโดยการที่เราเล่นดนตรีก็คือเปียโนเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราเล่นเปียโนไม่เป็นแต่ว่าเขาอะค่ะเป็นคนสอนเราเป็นเรื่องราวที่ใช้ดนตรีในการสื่อสารถึงความรักระหว่างเราค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะก็จะรู้สึกว่าเดือนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเดือนแห่งความรักกัน แล้วก็ลองฟังเพลงรักดูครับพร้อมกับชมมิวสิกวิดีโอครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ในฐานะที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของเพลงรักเพลงนี้นะคะ ก็ขอฝากให้อยู่ในใจทุกๆคนนะคะ ทั้งคนไทย คนจีน แล้วก็คนฝรั่งทุกๆคนค่ะก็อยากให้ทุกคน
อ่าฮะ
รักในเพลงรักของพวกเราค่ะ
ครับผมแล้วพบกันใหม่กับการผจญภัยในครั้งต่อไปครับกับ ขอบคุณมากนะครับปอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่คุณรัก ขอบคุณนะความรัก ไม่กลัวแม้หนทางมันจะไกล หากมีคุณจับมือไว้
ครับในส่วนของเพลงรักนะครับ ก็ได้มีการนำไปขายกันทั้งหมด 8 ประเทศด้วยกันนะครับ ก็คือประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เมืองจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็อินเดียครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของคนไทย แล้วก็เอาเพลงเอาความเป็นไทยเราเนี่ยไปเสนอให้กับคนที่อยู่นอกประเทศได้รู้อย่างเงี้ยต้องขอขอบคุณบอยซีเมนด้วยนะครับที่เลือกเรานะฮะฝากถึงเพลงรักด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนรักกันเยอะๆนะฮะนั่นคิดว่าความรักมันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์แหละนางว่า ไม่ว่าจะรักในรูปแบบไหน ก็อยากให้ทุกคนมอบสิ่งดีๆให้กับคนใกล้ตัวเราก่อน แล้วก็ชีวิตเรามันก็จะดีขึ้น สังคมไทยเราก็จะดีขึ้นนะก็ฝากไว้ด้วยกับเพลงรักครับ
โอ้ยอย่างนี้นะคะ โด่งดังไปต้องบอกเผยแพร่ไปทั้ง 8 ประเทศอย่างนี้
ค่ะ
เราคนไทยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกต้องภาคภูมิใจเลยนะว่าศิลปินระดับประเทศของเราได้ไป featuring กับศิลปินระดับสากล เพราะฉะนั้นใครสนใจไปดาวน์โหลดฟังกันได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทั้ง 4 พิธีกรสาวสวยเลยนะครับ ขอให้พี่มีความสุขเช่นกันกับความรักนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับเพลงรักครับ ยังไงโอกาสหน้าพบกันใหม่อย่างแน่นอนครับ
เนาะ
น้องดังขาวันนี้พี่ๆทั้ง 4 คนอิ่มเอมมากทั้งมิวสิกวิดีโอเนาะแล้วก็ทุกๆคำตอบเลยต้องขอบคุณน้องดังมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการเรามาโดยตลอดนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากเอมมี่มอลและก็ดิษยาค่ะ
ค่ะและขอบคุณสถานที่บิลบอร์ดคาเฟ่สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ The Queen ค่ะของพวกเราลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลา 7:50 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ